4-5ส่วนไม้บ้านญี่ปุ่น
4-5 ส่วนนะคะ ลูกค้างานป้าย ญี่ปุ่นค่ะ เอาทำไมค้างอ่ะ
จะบอกว่าน้องมาแรงแซงทางโค้งมากนะคะ ตัวนี้ป้ายวิวนะพี่นะ
มาค่ะลูกค้า
กางเกงแม่บ้านญี่ปุ่นตัวเนี้ยมันจะปนยีนจะบอกว่าเขาเป็นแฟชั่นอะเขาไม่ได้แบบว่าแม่บ้านจ๋าเหมือนแบบ US เขานะคะ ตัวนี้คือวัยรุ่นอะใส่ได้ น่ารักน่ารักอย่างเอาไว้ใส่แบบหนูก็ใส่ได้
ป้ายญี่ปุ่น ดูลูกค้า ความน่ารัก
ค่ะ
ลายเลยมีเอวมีเชือกให้ลูกค้าดึงกันใส่ตามตัว
เอากลาง
สวยๆ
มาผิดเวลาก็จะไปไวนิดนึงนะคะ
มาจากหนึ่งรอบเวอร์ ตัวนี้เป็นป้ายญี่ปุ่นนะคะลูกค้า
เนาะแบรนด์ก็ออกเหมือนเดิมนะลูกค้าฉ่ำๆไปนะคะคละไซส์เล็กใหญ่มีเห็นไหม
คลักๆกันไปนะคะไปรุ้นกันเอง
คละไซส์เล็กใหญ่
นี่แหละ ที่จริงใจ
รุ่นนี้คือปนยีนนะ
ปนยีนนะลูกค้าน่ารักมากใส่เสื้อขาวอะไรง่ายๆเลยค่ะลูกค้า
แก๊ปค่ะ
แม่ๆสอบถามได้เลยนะคะ
อันนี้ Uniqlo Uniqlo เนี่ย คือญี่ปุ่นอ่ะลูกค้ามันจะปนแบบทรงคูลอตมีลูกค้าถามหามา แบบขาสั้นแบบทรงคูลอตนะคะอยู่ใน 4-5 ส่วนโอ้ยมันจะล้ม
อ๋อแบบนี้เขาเรียกว่าคูลอตเหรอ
มันจะอยู่ในคูลอต มันเป็นคูลอตขาสั้นถ้าคือคูลอตขายาวจะเป็นอย่างนี้
เออหนูชอบที่ขาเป็นแบบนี้แหละแต่หนูไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร
คูลอตลูก
หนูเรียกมันว่าขาบาน ลูกค้าสวยจึ้งลูกค้า
น่ารักนะ
คละไซส์กันไปนะคะ ราคาปกติเท่าไหร่คะพี่เปิ้ล
22ค่ะ
ราคาปกติอยู่ที่22ค่ะลูกค้าลูกรีวิวเหลือ
2 พัน
2 ถ้วนแม่
แบรนด์อิสบึมฮึ่มเหมือนเดิมเนาะขาแบบเนี้ยขาแบบ
ดูดิ ใส่สบายๆค่ะลูกค้ายืดจริงไรจริงนะคะ
พวกนี้รวมผ้านะ
รวมผ้ากันนะคะลูกค้ามียีนปนกันไปด้วยนะลูกค้าลูกนี้คุ้มมากสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะคะที่ อยากแบบมีงานหลายๆงานอยู่ในร้านเดียวนะคะเปิดลูกเดียวกันไปได้เลยเพราะว่ามีหลายงานค่ะลูกค้า ราคาปกติ22ลูกรีวิวเหลือ2ถ้วนค่ะแม่รีบเอฟกันเลยนะคะจริงๆเราไม่ค่อยเหลือกันหรอกงานพวกนี้เนาะเอามาเปิดให้ลูกค้าดูขอมาตามคำขอค่ะ
บางคนเรียกกางเกงกระโปรงนะคะแบบเนี้ย
ดูลูกค้า
ขาเล็กขาใหญ่แต่มีขานะ
มีสิต้องมี <laughs> มีขานะ
มีขานะ
เสือมีขานะ ลูกค้าน่ารักมากดูสิเนี่ยอย่างเงี้ยแบบเป็นสีแบบ earth tone ใช่ไหมใส่เสื้อสีขาวแบบรองเท้าผ้าใบแบบ
น่ารักอ่ะซาร่า
clean clean สะอาดสะอาดน่ารักเลยลูกค้างานป้ายญี่ปุ่นสะอาดอยู่แล้วลูกค้าแค่รีดขึ้น
คือลำอ่ะ
หุ่นขึ้นไม้คือสวยเลย
น่ารักอันนี้ค่ะแบบ
งานสะอาดแต่ลูกค้าเปิดให้ดูกันทุกตัวนะแม่ ดู แบรนด์ก็ไปลุ้นเอากันได้เลยค่ะลูกค้ามีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วมีแน่นอน
แน่นอนมีแน่นอนสะอาดมากแค่ไปรีดให้มันเป็นทรงให้เห็นหน้าผ้าหนูลูกค้า
สะอาดด้วยญี่ปุ่น อุ้ย
ครับ
ประกาศอีกแล้ว
จองเป็น
ประกาศไปพร้อมกันนะคะ
กระตุกนิดนึงนะคะลูกค้า
จองนางจองไปเลยลูกไล่แม่งเลยเดี๋ยวมันขี้
Uniqlo
กระตุกนิดนึงนะแม่
Uniqlo อ๋อกระตุกเหรอ
มาแล้วมาแล้วเมื่อกี้มีคนโทรมา
อ๋อ
มีคนโทรเข้า
มีคนโทรเข้าหนูเห็นเหรอลูก
ใช่นี่
พี่มองไม่เห็นอันใดเลย อ๋อพี่โต้งไม่อยู่นี่หว่าพี่โต้งไปไหนวะ
ดูนี่จ้าลูกค้า ดู
พี่จ๋าอยากดูงานไหนพิมพ์มาก่อนนะ
อยากดูอะไรพิมพ์มาค่ะแม่
เนาะพรุ่งนี้มีรายการใหม่อีก200น้องฝากติดตามด้วย
เนี่ยสบายสบาย
ไม่อยากให้ขาดตอนลงกันไปเลย2วัน 2
ลงก็เลยช่ำๆลงแบบต่อเนื่องอยากได้อะไรเมนเข้ามารีบจองกันก่อนลูกค้ามาเร็วหมดเร็วเหมือนกัน
มาเร็วไปเร็วมากๆนะคะ
ใช่ เติมทุกวันเพราะว่าของออกทุกวันลูกค้า
แมน
หวานมาหรือยังครับ
รีบ
ยังเลยค่ะ
ยังเลยค่ะ สวย
รับรีวิว
เมื่อกี้เห็นมันกระตุก
รับรีวิว
รับรีวิวเก็บเลยจริงเหรอ
เต็มเลย
จริงเหรอแม่
สวยมาก
เปิดเอวยืดญี่ปุ่นไหมคะ
เอวยืดญี่ปุ่นอยากดูใช่ไหม เปิดได้นะ นี่แบบแหวกแบบแซงทางโค้งจริงๆอ่ะรายการจะต้องเปิดยืดสาวอวบพี่อ้อเนาะพี่อ้อสั่งไว้แต่พี่อ้อเอาอะไรไปแล้วเนี่ยเอา SC ไปแล้ว
ดู
เลื่อนเป็นวันอื่นได้ไหมล่ะพี่อ้อ
ลูกค้าคละทรงคละไซส์อะไรกันไปเนี่ยงานป้ายยังเหลือ
แม่ยังอยากดูอยู่ใช่ไหม
ป้ายยังอยู่เลยลูกค้า
ป้ายยังห้อยปากก็ห้อยไหม
ใช่แล้ว
มีเสื้อสาวอวบป้ายจับมือกับป้ายมะพร้าวไหมคะ
จับมือมาพรุ่งนี้ป้ายมะพร้าวมีค่ะ
จับมือเรือสองลูก
อ้าว
นี่ไง
แม่จับมือเหลือ2ลูกหลุดจองมาเร็วด่วน แล้วตอบไปเยอะเอาเฮ้ยมันกางเกงเดินป่า Mountain Equipment
ดู น่ารักมากอะลูกค้าแบบใส่
ลินิน
สบายๆลูกค้าไปทำบุญได้เลยเนี่ย
เดินป่าก็มา
ดูดีใช่ไม่รัดรูปด้วยสวยลูกค้าหลากหลายสไตล์คละผ้ากันไปนะคะลูกค้า
มีลูกค้าถามหาอันนี้อิงงินะคะถามหากางเกงคูลอตขาสั้นคือต้องเรียกว่ารุ่นนี้
เฮ้ยพี่
อะไร
เหรอคะ
นี่มา
ไม่รู้จักต้องแขวน
อะไร
นี่คือข้อดีของญี่ปุ่นจะชอบมีของแพงๆแบบนี้ถ้าคนเล่นเนาะถ้าคนเล่นแบรนด์นะคะถ้าคนไม่เล่นแบรนด์ก็
เปล่าไม่ได้ดูป้ายเลย ขอโทษนะเราใส่
ไม่เป็นไร คือ
ถ้าคนไม่เล่นแบรนด์เขาซื้อต่อไปเลย
สภาพเขาสวยอยู่แล้ว สภาพเขาสวยอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะคะแต่ถ้าคนเล่นแบรนด์ที่ทำราคาเลย
อุ้ยสวย
ที่ทำราคาได้เลยนะคะ
สวยอ่ะ
ทรงขากระบอกกว้างๆอย่างเงี้ยอยู่ในญี่ปุ่นนะถ้าเป็น4-5ส่วนแม่บ้านงาน US จะไม่มีจะเป็นทรงแบบขาปกตินะคะแล้วเรื่องนี้คือมีปนยีน
น่ารักด้วยแล้วยีนสวยด้วยนะ
สาวอวบจับมือจ้า
สาวอวบจับมือแม่ทักแชทหลุดจองกี่ลูก
สอง
นี่คือห่อไว้แต่ไม่มีเจ้าของโอเค2ลูก2ลูก
ได้
สองลูกเหรอ
สุดท้าย
สองลูกแน่นะ แต่เห็นตั้งลูกเดียวก็เลยถามสองลูกใช่ไหม
เออใช่เห็นตั้งอยู่ลูกเดียวงงมาก
ตอนแรกข้างในนี้ไม่ว่า
โอเคหลุดจองใช่ไหม
ดูดิ ลายดอกไม้น่ารักมากลูกค้า ความแบบ
คือแล้วแจ้งลูกค้าหมดเต็มไปหมดเลยโรลี่ฟาร์มค่ะ
แฟชั่น
แม่อยากดูเอวยืดญี่ปุ่นใช่เปล่าเดี๋ยวเปิดอยู่ไหม ฮะ อ้าว
นับนี่เป็นสามเหรอ
สาม
มีเหรอ
อ่ะแม่ใครรีบใครเอารีบทักแชทค่ะ
แม่ใครเอา แต่จะบอกว่าต้องด่วนนะสำหรับล็อตที่หนูเพิ่งเปิดเนาะ
เฮ้ยโคตรเท่
เหลืออยู่3ลูกนะคะตามรีวิว
โคตรเท่
เราจะเอาลูกจองเข้าไป
ล่าสุด
ส่ง
อ๋อเอาลูกจองเขาไปส่งงงไหม
น่าจะใช่
โคตรเท่ ลูกค้าเท่มาก
น่ะเห็นปะคือ4-5ส่วนญี่ปุ่นเนี่ย
ดูอะไร
คือเขาจับกลุ่มตลาดของวัยรุ่นด้วยไม่ใช่แม่บ้านอย่างเดียวแม่นึกออกไหม
อะไรนะแบรนด์อะไรนะ แบรนด์อะไรวะ
วัยรุ่นวัยทำงานวัย
โคลา อะไรนะ
รังนกช็อกโกลัฟฟินค่ะลัฟฟินหรือฟินหรือว่ารับอะไรวะ
แต่ขอเล่นหน่อยนะรังนกอ่ะ
เลนิน
ขอหันไปเล่นนิดนึงนะ
นี่ เขามีทุกผ้าสำหรับญี่ปุ่นเขามีทุกผ้าใครเอาพี่เอาเลยรีวิวนะคะ 2,000 น่ารักมากๆเนี่ยถ้าเป็น US จะเป็นทรงประมาณนี้เพราะฉะนั้นนะพี่จะสามารถขายได้หลายกลุ่มเลยนะคะเดี๋ยวให้น้องดูวัยใส่เขาใส่ออกมาก็น่ารัก เดี๋ยวดูวัยใส่ใส่ออกมาน้องน่ารักเป็นยังไง
เนี่ยแบบเนี้ยมันเท่มากเลยอ่ะ
อย่างเราไปทำงานใส่ประมาณนี้เนาะเรากำลังฮิตเนาะเรากำลังฮิตวัยประมาณนี้เนาะถ้าเป็นแม่บ้านก็จะเป็นแบบ up level ขึ้นไปอีกจะเป็นทรงแบบเหมือน US อ่ะดู น้องจูเนียร์ใส่เห็นไหม
ความเท่อะลูกค้า
เขาฮิตกันนะแบบนี้ลูกค้าตอนนี้กำลังฮิตนะ
ใช่แล้วก็ถุงเท้ายาวๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเสื้อตัวใหญ่ๆ
ใส่รองเท้าผ้าใบ
แต่นี่คือหนูแบบใส่ข้างในอยู่เนาะสวยนะลูกค้า
ใช่ สวย สวยเลย
แบบหลากหลายสไตล์อย่าไปใส่เสื้อผ้าเหมือนคนอื่นเขาค่ะลูกค้าเดี๋ยวเขาไม่มอง
นะคะ แมนยังไงคะโอ้ถูก
มันใส่แปลกๆ
เมื่อเช้าจะสั่งสาวอวบจับมือบอกว่าหมด
ดู นั่นไง
เห็นไหม
นั่นไง ด่าเลยค่ะนี่เลยค่ะพี่ไม่ใช่หนูนี่เลยค่ะ
แอดเลย
เนาะเขาห่อแล้วแต่ว่าไม่มีใบแปะเพราะว่ามันไม่ได้คืนรถน่าจะหยิบลูกจองกันผิดต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะอันนี้คือรู้ได้ยินพร้อมกันเลยว่ามันมีของ
สวยมาก ต้องกราบขออภัยนะคะลูกค้า
มันอย่างเงี้ยพี่บางทีพวกเรา
บางทีก็นับ เอาไปห่อออกมาย้ายที่หลุดจองอย่างเงี้ยค่ะลูกค้า
ใช่ ลูกค้าจอง ลูกค้าสั่งซื้อหลังบ้านปุ๊บมาเอาหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะงง
ลูกค้าทรงเท่มากยีนโคตรสวยอะ
มันจะมีในกรณีหนึ่งนะคะลูกค้าหนูฝั่งนิดนึงบางทีลูกค้าทักแชทแล้วอย่างเงี้ยแล้วลูกค้าทักซ้ำทางไลน์นะคะหรือว่าลูกค้าใช้เพจ ใช้เฟซของคนอื่นมาทักเพิ่มทั้งแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูขออนุญาตใช้เป็นแบบ contact เดียวเนาะเราจะได้ตัดไม่ตรงกันใช่เราจะได้ตัดไม่งงไม่งั้นหนูก็กลายเป็นว่าเราจอง
จะได้ไม่งงกันด้วยค่ะ ลูกค้าดูดิ ความน่ารักอะแบบ
งง
สวยมาก
นะคะแบรนด์ฉ่ำแม่ไม่ต้องกลัวน้องเขาน่ารัก
ไปลุ้นกัน เองเลย
มีนะคะ เนี่ยถ้าเป็น US ก็จะประมาณ
ดูดิ ทำงานก็ได้เนี่ยลูกค้าใส่เที่ยวใส่ทำงานได้หมดเลย
ญี่ปุ่นคือหลากหลายทุกอย่าง everything จริงกระเบล นะคะน่ารัก เขาตามหากันนะคะทรงแบบทรงขาบานทรงกระบอก
เอาไปรีดขึ้นไม้แม่ทรงสวยอยู่แล้ว
ทรงคูลอต น่ารักเก๋มากญี่ปุ่นอ่ะ
สีดำค่ะ
วีโก้
ดู
เอ็ดวิน ใช่ไหมที่ตามหากัน
นี่ไงแทงอะไรแทงหมด
พี่อะไรนะพี่อะไรสักอย่างที่วันนั้นเขามาพักนั่งเปิดที่หน้าร้าน เขาบอกว่าป้ายนี้คนตามหา
กางเกงทำงานหญิงญี่ปุ่นมีไหมคะ
สแลกหญิงหมด แม่เชื่อไหม
ขายดีมาก
เดี๋ยวนะเข้ามา40กว่าลูกล่าสุดไม่เหลือเลย40กว่าลูกไม่เหลือเลยหนูงงมาก
ลูกค้ามาเอา30 ลูกแล้ว
ใช่
ใช่
วันนี้ใช่ป่ะ30หรือเมื่อวานวันนี้
ลง
วันเสาร์แล้วลูก
ไม่รู้ ใช่ใช่หนูเพิ่งคุยไปไง จึ้งมาก สวยจริง
อ๋อลูกค้าฟาดหัวไป30ลูกใช้ใส่กันแป๊บเดียวหมดเลย
สินค้าอดเลย
ปะรวมผ้าเลยนะคะ สแลกหมดแต่เดี๋ยวมานะสำหรับตู้ญี่ปุ่นน่าจะประมาณ5วัน
รวมผ้า สวย
5-7 วันเดี๋ยวมา ประมาณโดยประมาณนะคะ ใช้คำว่าประมาณก่อนเพราะว่าจริงๆอ่ะรายการมันมีลงตลอดแหละ
เดี๋ยว เดี๋ยวถ้ามีหนูฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะแล้วก็
ใช
Open Chat เวลาเรามีสินค้าลงจะได้ไม่พลาดเพราะว่ายังแจ้งไม่ได้ว่าแบบมีอะไรเข้ามาบ้างวันไหนบ้างเพราะยังไม่ได้ชัวร์เนาะลูกค้าแต่ว่าในทุกๆวันถ้าเรามีการวันถัดไปมีการลงของเราจะมีการแจ้งไว้นะคะ
่ แต่ว่าพรุ่งนี้
มีลง
เออ
spoil แค่นี้รอติดตามกันตอนต่อไปค่ะ
spoil
แต่หลุดไปแล้วมีหลุดไปแล้ว
หลุดไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวก็บอก รอฟังเรื่อยเดี๋ยวก็บอก
<laughs> ใช่จริง
ความลับไม่มีอยู่จริง
หลุดตลอดเลย
อันนี้เรื่องจริง
หลุดตลอดเลยไม่รู้ทำไม
spoil ก่อน น่ารักค่ะปักเลย
ไม่รู้ไปไหน
GU เหรอ เนี่ยพี่ดูสิไม่ใช่ว่าไม่มีไซส์ใหญ่ให้เล่นนะมีนะ
มีคละกันไปนะคะลูกค้า
ถ้าเป็นแบบสมัยก่อนเนาะโอเคยอมรับว่าญี่ปุ่นเขาตัวเล็กจริงแต่เดี๋ยวนี้ ทั้งงานจีนทั้งงานญี่ปุ่นเขามีตัวใหญ่นะ
สวยมากผ้านุ่มๆ
เนี่ย งานขายดีนะลูกค้า
อุ้ย
อุ้ย เอ็ดวินอีกแล้วอ่ะ ใช่ไหมวันนั้นพี่อะไรถามหากับหนูนะ
อะไร
อ๋อแฟนพี่จอย
ใส่สบายสบายอ่ะ
เรียกหา
แฟนพี่จอย ป้ายอยู่อันใหญ่แล้วอะ แฟนพี่จอยถามหาเอ็ดวินนี่เอ็ดวินอีกแล้วค่ะ
ก่อนด้วย
แม่ พอ สวย
หนูก็ไม่รู้จักหรอกพี่ๆเขาสอนมาเนาะ
ดิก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 กรี
ดิกกี้เหรอ อุ้ย มีดิกกี้ด้วยเหรอ
ลูกค้าแท้แดะ
ไอ้ยะ
ดูสิ
ตาดีจังเว้ย
สวยอ่ะ
รบค่ะ
ลูกค้าโคตรเท่
เอาดูสิมาทุกป้ายอยู่เด้อ นิโกะก็มานะ
ดู
รบค่ะ รบสู้เขาลูก
แต่ GU ไม่เห็นนะเห็นแต่ยูนิโค
สู้ดิกกี้จ้ะ ไอ้
ดิกเกอร์
วันนี้เรดาร์ใช้ไม่ได้นะโสขอดูป้ายค่อยป้าย
วันนี้ไม่เป็นตำนาน100 ปีหรอก
พันปีเว้ยพี่ต้นบอก นี่อะไรแม่ มาริเนโกะไม่ใช่ มาร์คยี แบรนด์มาร์คยีไอ้อย่างอะ
อุ้ยชอบอ่ะอย่างเงี้ยสบายเร็วค่ะอะไรอ่ะ
ผ้านิ่มลูก
ขอบคุณนะ จริง หลากหลายสไตล์แม่
หลากหลากมากเลยลูกหลาก
ลายผ้า มีแบบ หลายแบบหลายแนว
ลูกค้าตัวนี้เนี่ยอีหนูใส่ได้ลูกเท่มากตัวนี้
เออเนี่ยกับเสื้อแบบ
มัน
สีขาวแบบที่เข้าตัวแล้วรองเท้าผ้าใบอ่ะ
จะบอกว่าอันเนี้ยคือมันเป็นแบบสายลุยนะวัยรุ่นตอนนี้กำลังฮิตนะ
เท่เลย ใช่เดี๋ยวนี้เขาฮิตกันแบบนี้นะคะลูกค้า
ใช่กำลังฮิตเลย อ้าวนี่อะไรอ้าวรีวาย
โลกสลอย
ลบโชว์ไปแล้วรีวายนะคะ
ความสวยลูกค้าเกงยีนก็สวยนะปล้นกันมานะคะก็สอบนี้มีด้วยนะจ๊ะ
สอยสอย ปรน ปรนมาเลยจ้ะ
ใครอยากได้แบบปนๆก็นี่เลย
โอ้ยน่ารักนะ4-5ส่วนญี่ปุ่นคืองานดี
คละไซส์กันไป
เชียร์ค่ะ วีบึ้ม
นี่ ลาย ดอกไม้ไหมอ่ะ
ดอกไม้สิ
ไม่ใช่ดอกไม้อ่ะ
ซัน ช่างมันเถอะ อ่านแล้ว ว่าจะสะกด
ขอบคุณความพยายามนะ
มันน่าหาย สงสารหนูนะอุ้ยน่ารักมาก อ๋อ หนูก็ว่าตอนแรกเขาติดเบี้ยวไม่
เป็นแบบ โปะ แฟชั่นแฟชั่น
แป้สัน อุ้ยน่ารัก
แฟชั่น
เกรกรูด นะอ้าวไป จบแล้วน่ารักมากๆอุ้ยดูดินี่ก็น่ารักอีหนูเหมือนเมื่อกี้ของแม่เลยลูก
ดู โคตรเท่อะ
ไหนมาใส่คู่นี้อ้าวอีหนูไปแล้ว
อ้าว
หยิบมา เบียร์มาบินคู่กันอ้าวลูกค้าใครรับกระสอบนี้เนาะ จบด้วยท่านี้เลยไปลูกท่าไป 2,000 นะคะลูกค้าตัวรีวิวเนาะกระสอบใหม่ 2,200 บาทเป็นญี่ปุ่นป้ายวิวข้างหลังนี้ ไปได้
ใครสนใจนะคะ F กันมาได้เลยนะคะลูกค้าจากราคา22ค่ะลูกค้าเหลือ2ถ้วนนะคะลูกค้าสนใจรับแจ้ง ญี่ปุ่นอันนี้
ไปวิว
ป้ายญี่ปุ่น
สวยน่ารัก หนึ่งลูก แม่
ใช่โชว์ไปแล้ว
ตัวนี้น้องหนูโชว์ไปยังไม่รู้โชว์ไปแล้วเหรอน้องเป็นขาแบบจำๆแบบทรงแบบไอ้นี่นะ
โชว์แล้ว บิ๊กคอมเมนต์ไปแล้วงานปัก
ทรงแบบแมวๆหน่อยนึงอ่ะน่ารักมากๆอ้าวลูกค้าใครรับบอกนะตัวนี้ป้ายวิวทางด้านหลังนี้นะคะชอบแคปไปได้นะคะอ่ะไปเดี๋ยวดูพี่อยากดูเอวยืดต่อใช่ไหมเดี๋ยวหนูเปิดแม่อยู่เปล่า ยังอยู่หรือเปล่าเอ่ย จะได้ไม่ต้องเปิดยืดสาวอวบเพราะหนูเปิดได้อีกคลิปเปิดได้อีกไลฟ์หนึ่งนะคะแดดจะหมดแล้วเดี๋ยวมันเหลือง ยังอยู่ไหมคะ
เดี๋ยวมันเขียว <laughs> ไม่ใช่เหลือง
มันสีเขียว
<laughs> ยังอยู่ไหมเอ่ยขอโทษพี่อับสอนอีกทีนึงนะอ้าวลูกค้าใครรับบอกตัวนี้เดี๋ยวหนูเปิดเอวยืดต่อค่ะขอบคุณ